ถือว่าสุดยอดของข่อยนี่หมู่สิว่าขี้ร้ายก็ตามแต่ข่อยว่างาม
ข่อยว่างามได้สำหรับข่อยข่อยว่างาม
อืม หมู่สิว่าว่าตูกยาแต่เป็นเฮือนข่อย
หายากแล้วสิเฮ็ดแบบนี้ได้นะพอได้
บ่ได้
คันมีผู้ช่วยเหลือต่อไปคนต่อไปคนต่อไปข่อยสิเฮ็ดให้ทำนี่ เฮ็ดดูลาลายก็บ่ได้ คนเฮาน่ะบัดสุดท้ายแล้วนะมันก็ได้อยู่บ่อนที่เฮา อันนั้น เดิน สุดท้ายแล้วก็มีหม่องนอนหม่องเดียวคือเก่าแหละ เนาะ
สองเมตร
แม่น คอย
แต่มีโอ้ย
แน่นเด้ข่อยว่าแน่นซำนี้
ใจภูมิใจแล้วสำนึก
เอื้อจูลี่เพิ่นเฮ็ดให้ซำนี้ก็เจ้าก็ต่อยอดเอาบัดนี้
สุดยอดแล้ว
เพิ่นซื้อหัวซื้อหยังมาไว้ให้แล้วเฮาก็เฮ็ดเอาเนาะ ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน พี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาสร้างกำลังลงมือ โอ้คัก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  ทีมงานงานช่าง เฮาก็ซื้อเอ็มล็อกเอ็มร้อยน้ำ แข็งแน่แล้วก็อันนั่นนี่แน่พี่น้องเข้ามา
อากาศวิวก็ดีลมพัดวิว อันใดค่ะ
เพื่อนป้าอ้อนนี่ก็สุดยอดแล้วเพิ่นว่า ป้าอ้อนอยากฮุบเครื่องเสื้อผ้าลงมานอนอยู่พี่บ่
อือฮึ
โอ้คันมีเตียงนี่นอนคักแท้ได้นี่ เตียงเอาเข้านอนนี่นะป้าอ้อน
แม่น
เนาะ
หาบ่ได้แล้ว
เฮือนครัวเนาะ
แบบว่าเราต้องเอาเครื่องของเราเข้าไปไว้
พวกอันนั้น
ยามมันบ่อยู่แล้วมันสิเสีย
แมนแมนแมน อืม อืม ค้อนตีเจ้าดึงแล้วนะลุง ค้อนตีเจ้าดึงแล้วนะ ซับให้เถียง อุ๊ย เออ มึงคอยดึงเองฮะ ซอดเด้ออะไร
จะปกปกยังยัง ยังยัง
ก้าวว่าซื้อกันจักดึงแล้วล่ะว่าปูนจิกอยู่
ดูไม่ได้เนาะ เฮ้ยเข้ามาจัดการมันก่อน เก็บหันเก็บหนีอยู่
ก้อนเขาดึงนะ
โอ้ย
ช่อนะ อย่างเทื่อเจ้าชับถึงเส้นเล็กนะลุง
แม่น เนี่ยเอา
ถึงมือเจ้าของได้ รู้บ่
ไว้เกลือได้อันปูมือแตกเนาะ
มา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 เบิ่งก้อนตีมันก็สิดึงมันจังจะรู้นะ
บัวรู้เห็นเห็นฟองก่อน
มาดึงทางนี้ ตุบตุบเลย
เห็นฟองก่อน เห็นบุตรกลางก่อน
โอ้เขียดก็มีป้าอ๊อด เจ้าเลี้ยงเขียดวะ เออข้างเราบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวก็เทิงนะตีเขารู้แล้วก่อน กว้างก่อน
เดี๋ยวลูกก่อน โอ้คัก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  มีแต่ช่างเนาะนี่ สร้างออด เจ้ากูตอกใส่นี่เลย
จังน้อยเดี๋ยว
กันล่องมันเลยนะ
ตอกใส่น้ำเลยบอก
เออมันจะแก่ มันลื่นบ่ ลื่นเนาะ
ตอกใส่หล่องไหม ตอกใส่
แล้วเจ้ามาตอกใส่ หัวนี่มันเนาะ
ชั้นดูมันเลย
มันบ่อยากหัวไปได้บ่เอาในมุงวะ
หืม
ขนาดในมุงมันบ่หัวไปได้
บ่หัว
ทื่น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  เอาช่วยนะเฮ้ย เดี๋ยวบาน ไอ้หลอกเฮ็ดเวียกอยู่บ่ไอ้หลอก
หืม
ไอ้หลอก
เบิ่งงัวบ่
เลี้ยงงัว
แม่น
เออทำนี้แต่เรามาซอย
ทำอินละมาอยู่
เปลี่ยนกันเนาะของเราเปลี่ยนกันมา อันก็คักละบัดนี้เนาะค่าของเดียว
ตรงนี้ก็ได้
เออป้าอ๊อดเราจะเห็นหยังพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ป้าอ๊อดจะเฮ็ดหยัง
นึ่งข้าว
โอ้
นึ่งข้าวฮ้อน
อ่าสบายดีสบายดีก่อน
สบายดี
เออข่อยไปยั่วเบิ่งน้ำก่อนเด้อ
เลย
โอ้ ได้กว้างอีหลีนี่นะ อันบ่อนยอกน้ำเจ้านี่ เนาะแข็งละ
แกงแล้ว
มีห้อยเจ้าจ่อพร้อมเนาะ นี่นะ
หมูเห็ดนามากินข้าวคนใดกันก็เหยียบหมด
อย่ามันเนาะ
แม่นก็แม่นก็บูฮานเขาว่าได้เห็นแล้วแล้วมันมาเหยียบไหม
อย่ามันเลยจะเอาค้อนตีมาทุบเอาขอบมันนะ
โอ้ยแล้ว
คักแล้วบาดนี้คักแล้วคักแล้ว ได้แบบแล้วได้แบบมากค่อยแล้ว นี่ละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทุกอย่างได้แบบเลย อ่ะมุงจำนี้แล้วพี่น้องเนาะมุงแดดมุงฝนแล้วจะเฮ็ดบอล ตากเสือก็ได้ แล้วเอาเครื่องครัวเขาไว้บัดแล้วเนาะ
โดย เอาไว้แล้วมันไปนอกมันก็ ยามไปยามมาเนาะ
แม่นเฮาสิดังไผเฮาก็เฮ็ดตีเป็นขอบแล้วก็ดินเขาใส่
แม่น
เอาข่อยถามเจ้าเลยได้เจ้าก็คิดว่างามนะหมู่อยู่บ่ เนี่ยนะ
โอ้ย ในชีวิตก็ถือว่ามันก็โอเคแหละเนาะ
ฮะ
ถือว่าสุดยอดแหละ
งามบ่
ข่อยบ่เคยได้ ถือว่าสุดยอดของข่อยนี่หมู่สิว่าขี้ร้ายก็ตามแต่ข่อยว่างาม
ข่อยว่างามได้สำหรับข่อยข่อยว่างาม
อืม หมู่สิว่าว่าตูกยะแต่เป็นเฮือนข่อย
หายากแล้วสิเฮ็ดแบบนี้ได้นะพอเด้อ
บ่ได้
คันมีผู้ช่วยเหลือต่อไปคนต่อไปคนต่อไปข่อยสิเฮ็ดให้ทำนี่ เฮ็ดดูลาลายก็บ่ได้ คนเฮาน่ะบัดสุดท้ายแล้วนะมันก็ได้อยู่บ่อนที่เฮา อันนั้น สวัสดี
จัง
สุดท้ายแล้วก็มีหม่องนอนหม่องเดียวคือเก่าแหละ เนาะ
สองเมตร
แม่น ค่อย
ตอนนี้โอ้ย
แน่นเด้ค่อยว่าบ่แน่นซำนี้
แสนภูมิใจแล้วสำนึก
เอื้อจูลี่เพิ่นเฮ็ดให้ซำนี้ก็เจ้าก็ต่อยอดเอาบัดนี้
สุดยอดแล้ว
เพิ่นซื้อหัวซื้อหยังมาไว้ให้แล้วเฮาก็เฮ็ดเอาเนาะ
โดย
มื้ออื่นก็เริ่ม
หาดีบ่ได้ในชาตินี้จึงว่า ชาตินี้บ่ขอลืมบุญคุณเด้อเจจุลี่ขอบพระคุณหลายๆในชาตินี้ ที่ขอจารึกไว้ชั่วชีวิต
อืม กำลังนึ่งข้าวบ่
แม่น
มักกินข้าวร้อนๆบ่ถึงนึ่งข้าว
มันบ่แม่นอันหนึ่งเขาอัน คันบ่ได้ไป ใส่บาตรหยาดน้ำเราค่อยสินึ่งข้าวสวย
อืม
แบบว่านึ่งแล้วก็ว่าแล้วมื้อแลงเลย
คนผู้เดียวเนาะ
โดย อันนี้ก็เฮาก็นึ่งก่อสร้างนี่มาหลายเติบ ประมาณพุ่นแหละ
แม่นเพิ่นเฮ็ดบ่โดนก็แล้วดอก คันปูเรือปูหยังเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิมาช่วยเจ้าเทก็ได้อยากเทบ่อนใดก็เนาะ
โดยเทพื้นตารางแล้ว
อ่าเท
อยาก อยากนอนเย็น
เทบางๆก็ได้เพราะมันบ่เปื้อน
โดย
เอฟ ซี เพิ่นว่าคือบ่มึงจำเฮือนเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี บ่พอใจเรื่องบ่มึงจำเฮือน
เออ เขาเห็นแบบเขาจะจับเลยดิ
มันจำมันต้องได้ใช้ทวารแล้วก็ป้องเยี่ยมเจ้าก็สิไขบ่ได้
เออก็ขายบ่ได้ก็ เขาจะ
แล้วแล้วได้ใช้ทวารแล้วบัดอันนั้นอีกแล้วบัด ชาติก็ต้องได้ใส่หลายไม้เจ้าก็ต้องใส่หลาย เพราะมันต้องได้ยื่นมาจนจำดิ เนาะ
ก็บ่เปลืองคันเห็นมาก็ได้มันก็จำมันข้อยว่าหักสำหรับข้อยข้อยว่าโอเคแล้ว
ข่อยว่ามันโอเคแล้ว
อืม
เพราะว่ามันเฮา คอนเซปต์คือเฮาอยากแยกตัวบ้านกับตัวนี้ออกจากกันอยู่แล้วแต่ก่อนนะ ทีแรกแห้งคิดว่าเฮาสิบ่ได้เททางย่างผู้ทีแรกนะพี่น้อง แต่ว่าบางคนเอาว่าเอาเข้าใกล้กว่าหัน เอาเข้าใกล้กว่าหันมันเอาเข้าใกล้บ่ได้บ่เวลาเฮาเปิดประตูเวลาเฮาย่างนะมันแคบ
เออ
ถ้าอันยับมาทางนี้นะเออถ้ายับมาทางนี้เฮาสามารถเอาเข้าใกล้ได้แต่ว่ามันคาต้นอันนี้เด้ เว้าแต่มื้อแรกเพราะว่ามันคาต้นอันนี้ เฮือนข่อยให้ห้องน้ำไกลไกลกันแท้ บ่ได้ใกล้แบบนี้นะเฮือนข่อย
สำนี้ก็โอ้ยภูมิใจแหละ
ข้อยเอาไปบ่ได้ฮอดได้ไม้นี่มันหนักหนักหนักแฮงเจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้ก็อยู่นาซายเดี๋ยวนี้
จะได้สร้างก็ว่าอยากข้าวปลาโตยังบ่ได้ข้าวกินอยู่
ว่าได้
มันหนักเด้
เออเอาพี่น้องให้พ่อแพทย์ครับมันเบ้าจ้อยเอาไม้มัดหนึ่งมาเอาได้อยู่ดอกแต่ว่ามันหนักเพิ่นว่าเนาะเป็นให้เพิ่นพยายามเอา อ่าที่เธอ
โอ้โหสวนมุ้งอาจารย์
ง่ายยังนะ <laughs>
ต่อมันเนี่ย
ใช้อันตั้งกันนะ ให้มันพ่นขึ้นเจ้าก็ขุดลงไอ้
พอดีแล้ว
เพราะว่าบ่อยากให้มัน อ่าเด้ นี่เอาซับลงเนาะ พอดีแล้ว เออเออให้มันเพียงกันเนาะ
นี่
อ่ะ เบิ่งตั้งกล้องไว้ก่อน
มันแตกเป็น
เอาใส่รถนะ เดี๋ยวมันจะแจกเองมันดอก ต่ออยู่พี่ป่ะพัน
นี่แหละตอบว่า
เอาอะไรเอาเนาะ งามระบาดนี่ ป้าอ๊อดที่ชื่อเนาะสิ ได้งานตัวนี้มันกะ นั่นแล้วบุกอะ อยากได้น้ำแล้ว
ของสบายยังมันทำนี่เนาะ เออ
อยากให้หมู่มันอยากอยากให้หมู่อยากได้น้ำใส่เนาะ
แม่น
เขาอยากได้ได้น้ำแล้วบ่านี่
เด้ อ่า คักน้อยคำไพ่เนาะ คักเลยวันนี้เนาะ
คักคักคักปั๊บชิดเลย
เออเดี๋ยวเอาสบายดีคำไพ่
โดยสบายดี
มาสวยแท้บัดนี้
โอ้ยเพื่อสิเดินทางมาฮอดโดยสบายดีบ่าวโอลิ
สบายดีสบายดี ให้ไปรีวิวเบิ่งคักเลยค่อยว่านะ
คักคักปั๊บมาชิดเลย
แน่น สังกะสีนี่มันแน่นเนาะ
อ๋อสังกะสีนี่มันสีเฮ็ดง่ายกว่าตัวสีขาวเพราะว่าร่องมัน
บ่บุ้ม
ร่องมันสีใหญ่ลื่นแม่นแล้วก็ร่องตัวนี้มันน้อยมันพอดีจูมกับเล็กตะปูด้วยนะ
บ่บุ้มเนาะ อ่าทีละ
อ๋องามอะไรพี่น้องบัดนี้ปั๊บหมักชิดเลย
คักคักคัก
ไว้ได้พอลุงมือนี่
แต่แต่ว่านี่ไม่ได้เราแอม
โอ้
แต่รางวัลนี้
วันนี้มีแต่ตั้งหัววิ
อยู่จอใจแต่นี่อย่างอัดเขา
ตั้งหัวสวม
ค่อยให้อันสองคนนั่นเอาไม้มัดมาในมัดหนึ่งเดี๋ยวนี้
ให้ไผให้พ่อแพทย์กับบาจอยบ่
พอแพท โทรมาให้ข่อยอยู่มันนักว่ะ
โอ้ย
จำนั้นเจ้ามาผู้เดียวจังได้เนาะ
สำนันข่อยมาสองมัด
ผู้เดียวได้
เดียวเหลวเพิ่นเอามาหลายคนไม่สำนั้น
นี่บ่ได้แบกนะใส่รถเนาะ
แม่น แม่นอยากกินเอ็มร้อยข่อยชื่อมาเนาะ
ไม่สำนั้นคันข่อยฮู้คันเจ้าบอกข่อยข่อยก็เอามาดอกนี่
บ่ได้ข่อยเห็นแต่เพิ่นสองคนเด้ ญาติเจ้าย่างนะผู้เดียวนะ เห็นแต่เพิ่นสองคนแล้ว ให้แต่เพิ่นเปลี่ยนกัน แบกว่ะ
มัดชะลุดได้ข่อย
วางแล้วบ่
บ่ได้ยากได้คันไปทอนเออยังยากอยู่
ขวางมาโลดนะเนาะ เขาเอามาสยุงไปใส่รถไปตกใส่นั่นเนาะ
อ่าพี่น้องไวไวแฮง
พอดีพุ่ลุงโอ้ได้อยู่ดอกเนาะเฮาว่ามันสิบ่อันนั้น
ไม่ได้แล้ว
สุดยอดสุดยอดเลยมาแล้ว
เดี๋ยว
งามปังอดบ่
ง่ายสุดเลย หาเครื่องเพื่อนนี่ ตั้งที่ไหนเนาะ
แม่น
เปิดทางเด้อ คือห้อง
คันนั้นเฮาก็ตัดออกอีก เนาะลุงเนาะ ท่อเฮานี่นะ
เออ
แต่มันยาวก็ตัดออกอีก
ก็ก็ขึ้นนั่นหนึ่งนะ สูงสูงตรงนี้นั่นหนึ่ง มันเลิกๆนั่นนั่น
อ๋อ
นี่
เจ้าของไอ้เทิดก็ได้เรื่องแล้วนะ
ก็ ก็คือ จะพูดลงเลิกแกะ พูดลงนั่น ลอยลง นี่ตรงนี้ ตรง
คักแล้วค่อยว่า
ตรงเรื่อง
ฝนตกฝนตกกูมือแล้วมันมีน้ำบ่ดิเนาะ
โอ้ย
น้ำมันดอกน้ำก็ได้ คักอะไร ว่ามันสิบ่คักซำนี้ซ้ำได้ทีแรกนะครับ
โอ้ย ไปวงนะนะมันต้องงามหมดอ่ะ
เพราะว่ามันเอาใจใส่เนาะ
อืม
เอาเอาใจใส่เบิดกูคนคนเด้ ซอยกัน
ต้องงาม
หาแบบมันที่ดีที่สุดพี่น้องนี่นะระดับความสูงกับความต่ำนี่มันแบบนี้แหละพี่น้องมันก็
ต้องอย่างเดียว
น้ำก็บ่ไหลมาพี่ มันก็สิไหลลงนี่เลยน้ำ
น้ำไหลมันขังอยู่แล้วมันพอมันแค่รวมนี่เลย ก็เมียมัน
อืม
ครับผม อันนี้
ตอนนี้ตัดลงไปลุง
ไม่รู้จักตรงนี้เลย
พอดีเหลือเนาะ
อืม
เออว่าสิบ่พอเหลือซ้ำ
ใส่บางหนึ่งก็ได้ ท่านมันยาวแล้วนี่เป็นแมตรนี่ให้จะคอละ เขียนแล้วหัว
เห็นแล้วคู่
นี่น่ะ เวลาเขาก่อเขาก่อสิก่อขึ้นประมาณแมตรหนึ่งตัวเอาตัวนี้ตั้ง เทคาน ใส่ตะนางนะเทคาน ก่อขึ้นแมตรหนึ่งแล้วเทคานทับเดี๋ยวเอาตัวนี้ตั้ง
อืม
พาเครื่องนะพาตัวนั้นตัวนี้ เทง่ายใช่ไหม
เห็น
เทออกมาก็เป็นหูปมุนไปที่ละหัวละหัว
เออเอาอันนี้เห็ดบ่
แม่น
ทาบ่ทาบ่จะทานั่นบ่ ทาลีนบ่
บ่ท่าเลย
เห็ดแบบเอาไปเฮ็ดแบบนะบ่แล้วกันเนาะ
เออเห็นแบบมัน
อืม
เม็ดหนึ่ง
อันนี้มัน
มันแข็งแล้วนี่เขาก็แก้ออกได้แล้วพอเขาลวดหมัดเทง่ายเลย
เออ มันแห้งก็แน่นแล้วเนาะ
อืม มันเสื่อมอยู่ คอบางๆกว่านี้ ถ้าแสนฝ่ายแสนสี่
อันนี้มันท่อช่างกาช่างบ่ช่างนาบ่
หนา น้ำอันนั้นมัน
มันมีรุ่น
ท่อกลาง
รุ่นแท้แห้งยังบ่แท้แห้งตัวนี้ ถ้าตัวแท้แห้งนะโอ้ยสุดยอดเลย
ท่อกลาง
หมอกาเสือนั้นเดียวแห้งเลย
โอ้เหนียวตัวนั้น
คอยเจาะหน้ามาใช้ดูมึงแง้วคอยใช้กาเสือนะแพงได้ลุง
บ่แม่นเขาเอาทอตัวนี้มาใส่น้ำนี่เนาะ เขาเจาะน้ำ
หนากว่านี้นะมากาช่างกาช่างนาได้ตัวนั้นนะท่อตัวนั้นนากว่านี้
เออตัวนี้วางเลยรุ่นวาง
แน่น
รุ่นวางตัว
มันมี กาช่างนี่ก็มีรุ่นนารุ่นบางตัวนี้มันซ้ำอันนี้นะมันได้ก็ใช้ได้ดอกนี่
ใช้ได้อยู่แล้วนี่
ของน้ำชื่อแต่ว่าโมกันเจือนช่างมันต้องได้ใช้นาแน่
อืม เออตัวหนาแล้วนี่ใช้ใช้วางคือบ่ได้
แต่บางมันอยาก บีบเนาะมันบีบแล้วมันบ่อยากทน อืม แล้วพี่น้องเลย อ๋อเดี๋ยว แล้วมันต้องได้ห้านออกได้มันสุดท้ายมันก็ต้องได้บักคันบ่อยากให้มันหัวฮะแนวใด ใบไม้นี่มันตกใส่แล้วฝนตกยิบใส่แล้วมันเน่าแล้วมันเฮ็ด
มันน้ำบ่ไหล
ให้เกิดสนิม
น้ำน้ำบ่ไหล
เกิดเกิดสนิมแล้วมันก็หัวล่ะ ได้แล้วบาท งามอีหลี เป็นตาหาเมียให้อยู่แบบนี้ <laughs> อ่าแต่ได้เรื่อย
มันก็ปรับมังชิดไปเลยเนาะ
<laughs> แม่น นั่นแหละ แล้วอยู่ดอกพี่น้องมืออื่นเนาะมืออื่นน่าจะแล้วอยู่ประดังประตู
ถ้าว่าได้เบิดทุกอย่างแหละ
ภาคภูมิที่สุดในชีวิต ขอระลึกไว้ในชีวิตนี้ ทุกๆชาว เอฟ ซี ทุกๆชาว YouTube แล้วก็ทุกๆผู้ใหญ่ใจดี เจจุลี่ที่สุด ขอขอบพระคุณหลายๆให้อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยเงินทองมากมายใน สิ่งของ
ป้าตกพี่น้องเอ้ย ป้าอ๊อดตั้งแต่เกิดมาอายุหลายป่านนี้เราบ่เคยคิดบ่เคยฝันบ่เคยนึกว่าจะได้
แบบนี้
แบบนี้สิ่งนี้ ภาคภูมิใจตื้นตันใจดีใจแฮง
ขนาดเฮาซุมเฮาเองทีมงานซุมเฮาผู้เป็นสะพานบุญยังดีใจนำเนาะไอ้คำไผ
แม่นแม่นเฮาก็ยังดีใจได้ที่ว่ามีผู้รักผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยเหลือ คนทุกข์คนยากคนอนาถาเนาะให้มีบ่อนอยู่บ่อนเซาให้มีบ่อนซนนะนะพี่น้อง ทางทีมงานก็ดีใจนำ
อ่าถึงว่าบางบางครั้งบางคราวป้าเราอาจจะเสื่องซ่าแน่ก็ตามโลกแล้วเป็นเนาะ
แม่นเราก็อายุหลายแล้วนะบางเทื่อบัด ผู้เดียวจังซี่นะ
แม่
เฮ็ดหันเฮ็ดนี่บัด
ค่อยเฮ็ดไป
บางเทื่อบัดจับตัวนั้นบัดวิทย์ตัวนี้จับตัวนี้บัดวิทย์ตัวนั้น
อืมมากะเก็บนั่นเก็บนี่ได้บ่ได้อยู่หลายๆได้
เอาพี่น้องเนาะ
แม่น
จังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณเอื้อยจูลี่เด้อที่ให้กำลังใจทีมงาน และก็ จังใดก็ทางคลิปนี้บ่เลยสิได้ขอตัวก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งตอนมันแล้วพุ่นล่ะพี่น้องจังฮู้จักคักว่ามันงามหรือบ่งาม